Upper trapezius กับ levator scapulae ที่ไว้ยักไหล่เนี่ยข้างนี้มันหดสั้นข้างที่บริเวณกลางหลังหรือปวดที่บริเวณต้นคอเนี่ยอาจจะต้องตรวจประเมินดูว่าเรามีภาวะไหล่ลู่ร่วมด้วยไหมหรือคนที่มีกระดูกคอเสื่อมนะครับเข้าหากันดึงเข้าหากันดึงดึงดึง ดึงเข้าชนกันครับในคนไข้ถามมาว่า มีอาการไหล่ลู่หรือว่าไหล่สองข้างไม่เท่ากันนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะไหล่ข้างหนึ่งมันยักสูงอีกไหล่ข้างหนึ่งมันต่ำลงปัญหามาจากกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอกับสะบักเนี่ยมันทำงานไม่สัมพันธ์กันก็คือกล้ามเนื้อ upper trapezius กับ levator scapulae ที่ไว้ยักไหล่เนี่ยข้างนี้มันหดสั้นข้างนี้มันถูกยืดออกนะครับเรามีวิธีการบริหารเพื่อ ทำให้อาการมันกลับมา balance กันเนาะเราจะมีอยู่สามท่าด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างแรกปัญหาพวกนี้มันจะทำให้เกิดอาการปวดคอปวดสะบักได้ถ้าเราปล่อยอาการพวกนี้ไว้นะครับหรือในคนที่มีอาการปวด ที่บริเวณกลางหลังหรือปวดที่บริเวณต้นคอเนี่ยอาจจะต้องตรวจประเมินดูว่าเรามีภาวะไหล่ลู่ร่วมด้วยไหมหรือคนที่มีกระดูกคอเสื่อมนะครับแล้วมีภาวะไหล่ลู่ร่วมด้วยไหมควรจะต้องมาออกกำลังกายท่าต่อไปนี้นะวิธีการนะ ให้ถือดัมเบลนะครับดัมเบลอาจจะเริ่มจากหนึ่งกิโลก่อนเป็น ศูนย์จุดห้า โลก็ได้แล้วแต่นะครับให้คนไข้ถือดัมเบลอ่ะถือดัมเบล สองข้างนะสองมือเท่ากัน แล้ววิธีการคือให้ยักไหล่ขึ้นยักไหล่ขึ้นค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามแล้วผ่อนลง รอบที่หนึ่งผ่อนลงสามวิเหมือนกันนะอ่าแล้วก็ผ่อนลง หนึ่ง สอง สาม สองทำห้ารอบหนึ่ง สอง สามแล้วผ่อนลง สาม หนึ่ง สอง สามผ่อนลงสี่ ห้ารอบนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วผ่อนลงห้านะแล้วพักให้เขาพักก่อนเราจะทำอยู่ประมาณ สามถึงห้า เซตในวันหนึ่งนะครับ สามถึงห้า เซตในวันหนึ่งนี่หนึ่งท่านะครับเดี๋ยวมีต่อนะท่าต่อไป ให้ไปทำต่อเองนะครับท่าต่อไป เป็น กับผนังนะทีนี้ใช้ผนังเนาะใช้มือนะครับจับไปที่ผนังเหยียดแขนขึ้นไปเหยียดแขนขึ้นศอกตึง ในลักษณะนี้ นะครับยืดสะบักยืดแขนขึ้นสองข้างค้างไว้ยืดให้สุดครับยืดให้สุดยืดสะบักออกไปสูงขึ้นสูงขึ้นค้างไว้หนึ่ง สอง สามแล้วผ่อนลงไม่ต้องบ่อยมาสุดนะ ยืดไปใหม่หนึ่ง สอง สาม สองเอาห้ารอบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า นี่เป็นท่าที่สองทำทุกท่านะครับท่าที่หนึ่งก็ทำท่าที่สองก็ทำพอได้ไหมครับ แล้วพักอ่ะให้คนไข้พัก แล้วค่อยเริ่มใหม่ทำประมาณ สามถึงห้า รอบถ้าใครทำสามรอบเริ่มมีอาการปวดเอาแค่สามถ้าใครทำสามรอบยังเฉยๆอยู่เอาเพิ่มขึ้นไปเลยโอเคนะต่อไป ท่าที่สามท่าที่สามจะยากขึ้นหน่อยอ่ะเหมือนเดิมครับมือขึ้นไปชิดนะต่อไปดึงสะบักเข้าหาตัวเองดึงสะบักเข้าชิดกันดึงสะบักเข้าชิดกันนะครับค้างไว้หนึ่งสองสามหนึ่งผ่อน แล้วก็ดึงสะบักเข้าจะเห็นว่าสะบักเขาจะเข้ามาชนกันเข้าหากันหนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาม อ่าหนึ่งสองสามสี่ เวลาทำจริงนับช้ากว่านี้หน่อยนะครับเป็นวินาทีนะ ห้าอ่าแล้วก็พักครับพักก่อนเอาอีกสักรอบหนึ่งสิอาจจะไม่เห็น movement ตัวนี้ดึงสะบักนะดึงขอบสะบักตัวนี้เข้าหากันดึงเข้าหากันดึงดึงดึง ดึงเข้าชนกันครับ อ่าแล้วก็ผ่อน อันนี้ดึงแล้วนะ สองอ่าดึงสะบักเข้าหากัน สาม หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามห้า โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ทำอยู่ประมาณ สามถึงห้า รอบ สามถึงห้า รอบนะครับ สามถึงห้า รอบเซตหนึ่งมีห้าครั้งใช่ไหมครับค้างไว้ แล้วผ่อน สามวิขึ้นสามวิผ่อนสามวิทำประมาณสามวิ ห้ารอบเป็นหนึ่งเซตทำประมาณห้าเซต สามถึงห้าเซตต่อวันแค่นั้นทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอาการที่บอกมันจะเริ่มดีขึ้นเนาะเพราะว่าเราจะต้องฝึกกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆสะบักเนี่ยให้เขาเรียนรู้การใช้งานการเกร็งกล้ามเนื้อการ active กล้ามเนื้อที่จำเป็นสามารถใช้ได้ในคนไข้ที่มีภาวะกระดูกคอเสื่อมหรือคนไข้ที่มีภาวะปวดที่บริเวณคอกับบริเวณทรวงอกได้นะครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถทิ้งเข้ามาใน inbox หรือว่า Facebook Fanpage ของเราหรือใน ไลน์ โอ เอ ของเราได้นะครับเพื่อคำถามที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยเราจะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูว่าการรักษาในลักษณะของกายภาพบำบัดหรือการบริหารออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งการนวดคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเราทำกันยังไงและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d i t c l i n i c at b u n d i T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ